ฝึกออกเสียงพินอิน ซ ช ซ จื ช ช ตัว Z ตัว C ตัว S จะเป็นการออกเสียงปลายลิ้น ส่วนตัว z s c h s h จะเป็นการออกเสียงห่อลิ้น มาฝึกออกเสียงตัว Z ตัว C ตัว S กันครับ สามตัวนี้เวลาออกเสียง เอาปลายลิ้นไปแตะหลังฟันล่างแล้วออกเสียง มาออกเสียงตัว Z กันก่อนนะครับ เอาปลายลิ้นแตะหลังฟันล่าง แล้วออกเสียงคล้ายๆตัวจอจาน ซ ซ ซ ต่อไปตัว C เอาปลายลิ้นแตะหลังฟันล่างแล้วออกเสียงคล้ายๆตัวชอช้าง ซ ซ ซ ต่อไปตัว S เอาปลายลิ้นแตะหลังฟันล่าง แล้วออกเสียงคล้ายๆตัวซอโซ่ ซ ซ ซ ต่อไปมาฝึกออกเสียงตัว z h c h และ s h วิธีออกเสียงนะครับ เอาปลายลิ้นไปแตะเพดานปากส่วนหน้าแล้วออกเสียง มาเริ่มออกเสียงตัว z h กันก่อนนะครับ เอาปลายลิ้นแตะส่วนหน้าของเพดานปากแล้วออกเสียง จื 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 ต่อไปตัว c h ช ช ช ต่อไปตัว s h ช ช ช มาเทียบการออกเสียงแถวบนและแถวล่างกันนะครับ ตัว Z ออกเสียงว่า ซ ซ z h จ จ ตัว C ซ ซ c h ช ช ตัว S ซ ซ ตัว s h ช ช ทบทวนอีกครั้งนะครับ ซ ซ ซ จื ช ช ต่อไปมาฝึกออกเสียงตามตัวอย่างคำศัพท์นะครับ มาดูที่ตัว ซ นะครับ คำแรก จู ซู จั่ว จั่ว จื้อ จื้อ ต่อไปฝึกออกเสียงตัว ซ 菜 菜 刺 刺 粗 粗 ต่อไปฝึกออกเสียงตัว ซ ซื่อ ซื่อ สัว สัว เซอ เซอ ต่อไปฝึกออกเสียงตัวจื จื จื เจ เจ จัว จัว ต่อไปฝึกออกเสียงชื่อ ฉือ ฉือ เชอ เชอ ชู ชู ต่อไปฝึกออกเสียงชื่อ ชื่อ ชื่อ ชัว ชัว 帅 帅。